พวกเราทั้งหลาย ถือว่าได้เป็นลูกแห่งองค์พระศาสดาเหมือนกัน เรามีพระพุทธคือพ่อ มีพระธรรมคือแม่ มีพระสงฆ์ดังครูบาอาจารย์คือพี่ ในพระธรรมวินัย ผู้นำพาผู้เป็นเนื้อนาแห่งบุญ ผู้เป็นที่เคารพบูชาแห่งการประพฤติปฏิบัติสืบสานพระพุทธศาสนา หากว่าเราทั้งหลาย ก็เป็นอย่างน้องในธรรมวินัย ในบ้านแห่งพุทธะหลังนี้ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวแห่งพุทธะ วันนี้เราทั้งหลาย ได้มามีจิตอันดีงาม ที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลสูงสุดของบุคคลที่ได้เกิดมา บุคคลฉลาดชาติบัณฑิต มีจิตเยือกเย็น มีมืออันชุ่ม เปี่ยมด้วยศรัทธา แล้วได้เสียสละออก ซึ่งทรัพย์เรียกว่าจาคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทาน ข้าวของเงินทองหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ เรียกว่าเป็นผู้มีบุญหนุนนำมาส่งมา วันนี้เรามาสั่งสมบุญเพิ่ม เพื่อจะต่อยอดบุญบารมีแห่งตน ถึงกุศลในพุทธศาสนา ปรารภเหตุแห่งการทำบุญ ถวายเครื่องอัฐบริขารก็โดยตรงอยู่แล้ว เป็นการเกื้อกูลพระพุทธศาสนาถึงพระคุณเจ้าในบริขารต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ แม้ที่สุดในนั้นก็มีผ้าไตรจีวร ซึ่งการถวายผ้าไตรจีวรวันนี้พระคุณเจ้าได้มองเห็นเกิดขึ้นหลายไตร ด้วยความศักดิ์สิทธิ์จากหัวใจ ตั้งใจไว้ดีแล้ว อานิสงส์แห่งการถวายผ้าไตรจีวรนั้นก็มีมากมายดังพระคุณเจ้าและหลายพระองค์ ที่ได้ฟังธรรมเทศนาจากองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมีดวงตาเห็นธรรม ถ้าบุคคลใดพระคุณเจ้ารูปใด ได้ถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา ด้วยอรหันตคุณที่เกิดขึ้นและบรรลุ พระคุณเจ้าองค์พระศาสดาก็จะเปล่งวาจาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด เรียกว่าเอหิภิกขุสัมปทา อาภรณ์ทิพย์จีวรทิพย์ที่เราได้ถวายไว้ ก็จะมาสวมกายเปล่งปลั่งขึ้นดังภิกษุบวชตั้งร้อยพรรษา โดยอรหันตคุณด้วยบุญบารมีที่ถวายผ้าไตรจีวรเอาไว้แต่ถ้าบุคคลใด ไม่ได้มีโอกาสถวายหรือประมาทในทานตรงนี้ก็มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่ง ได้ฟังธรรมมีดวงตาเห็นธรรมแล้วองค์พระศาสดาไม่สามารถที่จะ เปล่งวาจาบวชให้ได้ต้องไปแสวงหาผ้ามาก่อนดังนั้นเราทั้งหลาย อานิสงส์ข้อแรกสำหรับผู้ที่ได้ถวายผ้าไตรจีวรนั่นคือ จะมีจิตตั้งมั่นสามารถกำหนดจิตตนเองเรียกว่าเนกขมะบารมีข่มกิเลสในจิตในใจตนเองได้เร็วกว่าบุคคลอื่น เรียกว่าสามารถ ระงับดับราคะโทสะโมหะความรุ่มร้อนในจิตในใจได้เมื่อมีเรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นเครื่องกังวลหรือว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นอานิสงส์ที่ได้ถวายผ้าไตรไว้มากๆถวายไว้บ่อยๆจะไปทำให้ความทุกข์นั้นสงบระงับได้เร็วกว่าบุคคลอื่น ซึ่งมันเป็นเหตุให้เราได้เกิดความสุขโดยตรง เพราะเหตุว่าผ้าไตรจีวรเป็นสัญลักษณ์ของผู้ดับโมหะดับโทสะดับกิเลสทั้งปวงเมื่อเราได้ถวายมีความยินดีอานิสงส์นี้ก็จะส่งมาถึงเราถึงว่าคุณเจ้าผู้เพียรปฏิบัติก็ปฏิบัติเพื่อดับโมหะดับโทสะอานิสงส์มันเลยส่งโดยตรงให้เรา มีกำลังจิตกำลังใจเรียกว่าสมาธิเนคขมะบารมีสามารถได้ดับโมหะดับโทสะระงับลงได้ความสุขก็จะเกิดขึ้นอันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้เราได้เกิดความสุขดับทุกข์โดยตรงประการที่สอง บุคคลที่ถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาด้วยจิตศรัทธาด้วยความเลื่อมใสน้อมนบบูชาให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความยำเกรงให้ด้วยมือตนเอง ไม่ทิ้งขว้างมองเห็นเหตุในอนาคตที่จะเกิดคืออานิสงส์ ข้อที่สองนี้จะทำให้กำจัดความยากจน ไม่ว่าจะเกิดภพใดชาติใด ความยากจนความแร้นแค้นความอึดอัดขัดเคืองความขัดสนด้วยโภคทรัพย์จะไม่มีไตรนี้จะไปตัดอานิสงส์นั้นเกิดด้วย ไตรทั้งสามทานศีลภาวนาเกิดขึ้นเป็นบุคคลที่มั่งมีด้วยโภคทรัพย์อริยทรัพย์ภายในเหมือนพระคุณเจ้าที่เพียรปฏิบัติข้อที่สาม บุคคลที่ได้ถวายผ้าไตรจีวรด้วยความเลื่อมใสศรัทธาถวายด้วยความเคารพ ถวายตามกาลเหมือนการนี้ที่เรามาน้อมถวาย ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเขาจะไปเกิดในที่ใดๆย่อมมีความสวยงามสง่างามรูปประพันธ์สันฐานมีออร่าเกิดขึ้นจะใส่เสื้อผ้าชุดใดอย่างก็แล้วแต่เขาจะมีความเปล่งปลั่งสดสวยดูแล้วก็มีออร่า รูปประพันธ์สันฐานร่างกายหยิบจับเสื้อผ้าชุดใดมาใส่ก็ดูดีเข้ากับลักษณะแต่งตัวขึ้นมาเถิดดังนั้นอานิสงส์นี้คือพระคุณเจ้าที่ได้ครองได้ใส่ คนทั้งหลายมองเห็นก็มีความเลื่อมใสและก็ศรัทธาจากใจร้ายกลายเป็นดีจากใจดีที่เลื่อมใสเป็นเพิ่มพูนมากขึ้นอานิสงส์นี้ก็จะติดตัวตามตนเราไปก็จะเป็นผู้ที่มีความผ่องใสความเลื่อมใสทั้งกายวาจาจิตอันนี้คืออานิสงส์ในการถวายผ้าไตรจีวร ของบุคคลที่ได้ถวายดีแล้วดังนั้น การถวายผ้าไตร อีกนัยยะหนึ่ง ไตรของโยมก็คือทานศีลภาวนา วันนี้เรามาถวายด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ก็จงเอาไตรทานศีลภาวนานี้ไปครองไว้ในจิตในใจ เมื่อถวายไปแล้วต้องครองทานให้ได้ ครองศีลให้ได้ ครองการสวดมนต์ภาวนาให้ได้ ทำตามสภาวะของฆราวาสน้อยที่เราจะทำได้ เป็นผู้มีปกติ มือชุ่มเย็น เป็นผู้มีการเสียสละ มีจิตเมตตา มีโอกาสให้เราให้ ไม่ใช่เฉพาะพระคุณเจ้า เราจะให้แม้บุคคลและสัตว์อื่น เกื้อกูลด้วยจิตใจที่ปรารถนาดีอย่างสุดซึ้ง เราจะมีความตั้งมั่นแห่งจิตเรียกว่าศีล เป็นผู้ไม่มีใจโลเลมีจิตเป็นหนึ่ง คือหนึ่งในความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะมีสิ่งใดมากระทบ ศีละความตั้งมั่นจิตเป็นหนังหิน ตั้งอยู่มั่นอยู่ในความดีนั้น จากสิ่งร้ายที่มากระทบ ก็จะกลายเป็นดี จากความดีที่มาบวก เหมือนลมมาพัดหินเย็นๆความดีก็จะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นศีลจงครองให้ได้ คือศีลความดีข้อดีข้อเดียว ไปได้ทั้งสามโลก หากท่านทั้งหลายจะไปสมาทานศีลร้อยวัดพันวัด แต่ถ้าใจท่านไม่ดีศีลไม่งาม ก็ไม่เรียกว่าเป็นผู้มีศีล หากอยู่ที่บ้านทำมาค้าขายตามปกติ ทำหน้าที่กิจการงานตามหน้าที่ของพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ถ้าใจท่านดีศีลท่านงาม มีความนิ่งตั้งมั่นเป็นหนึ่งในความดีขององค์พระศาสดาก็เรียกว่าท่านเป็นผู้มีความดีอยู่ที่ใจแล้ว และใจดวงนี้แหละ จะให้ความสว่าง ด้วยกายวาจาใจสว่างด้วยหน้าที่ชีวิตธุรกิจการงานหรือการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นแสงสว่างนำพาท่านให้เจริญพินโยรุ่งเรืองงอกงามยิ่งขึ้น คำว่าสมาธิทีนี้ คือการภาวนา ทานศีลภาวนาคือไตรของโยมสำหรับผู้ถวายผ้าไตรต้องไปครองให้ได้ ภาวนาทำให้เจริญเหมือนวันนี้เรามาทำบุญเราให้เจริญขึ้น ตั้งจิตตั้งใจทำนอบน้อมถวายด้วยความศรัทธา บุคคลที่ถวายทานด้วยความศรัทธาจะเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากโภคทรัพย์มาก และในความมีโภคทรัพย์มากมั่งคั่งนั้นจะมีรูปพรรณสันฐานสวยสดงดงาม บุคคลที่ให้ทานด้วยความศรัทธาด้วยความยำเกรง อานิสงส์นี้จะทำให้มั่งคั่งมีทรัพย์มากและบริวารจะอยู่ในความเชื่อฟังลูกผัวตัวเมีย คนใช้ทั้งหลายบริวารชนทั้งหลายจะให้การเชื่อฟังบอกกล่าวสิ่งใดเขาจะฟังด้วยดีและปฏิบัติตาม ให้ทานตามกาลคือการแห่งการถวายผ้าจีวรนี้ดังพระคุณเจ้าเพียรภาวนาตลอดถ้วนไตรมาสเราควรจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านในผ้าเก่าที่เศร้าหมองให้มีผ้าใหม่ได้ใส่ได้ครองป้องกันเหลือบยุงลมแดดนั่งสมาธิภาวนา ทำจิตในพุทธศาสนาไม่ว่าการไหนๆท่านก็จะเป็นผู้มั่งคั่งมากมีทรัพย์มากปฐมวัยการแห่งการเป็นเด็กก็จะมีทรัพย์มัชฌิมวัยหรือปัจฉิมวัยหรือปรารถนาสิ่งใดในของที่เกิดขึ้นตามกาลนั้นๆผลไม้รากไม้ก็จะได้ตามกาลตามปรารถนาและทรัพย์ที่เกิดขึ้น ผู้ถวายทานตามกาลก็จะมีจิตน้อมไปบริโภคในทรัพย์ที่ละเอียดปาณีตในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมและจะนำทรัพย์ที่ได้นั้นไปต่อยอดปัญญาแห่งตน ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์เหมือนเราทั้งหลายมีความเมตตาต่อพระคุณเจ้าอนุเคราะห์สงเคราะห์ด้วยไตรจีวรด้วยอัฐบริขารข้าวปลาอาหารเพิ่มเติมมีปัจจัยอีกไตรจีวรก็มากมาย อานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายจะมีผู้อนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านทั้งหลายตกต่ำก็ไม่สูญหายถึงคราวตายก็ฟื้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่ว่าจะไปไหนในทิศทั้งสี่ท่านจะได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากมนุษย์และก็เทวดาทั้งหลายให้ทานด้วยความไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น ท่านทั้งหลายทรัพย์ที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่มีสิ่งใดมาทำลายมาเบียดเบียนได้ไม่ว่าด้วยภัยทางไฟน้ำลมอะไรก็แล้วแต่พระราชาก็ไม่ยึดโจรก็ไม่ลักขโมยทรัพย์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์อริยทรัพย์จะตั้งอยู่นานดังนั้นบุคคลฉลาดชาติบัณฑิตเมื่อมีโอกาสให้ทานและไม่ว่าจากการใดๆควรจะให้ทานด้วยความเคารพด้วยความยำเกรงให้ทานตามกาลให้ด้วยจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์เมตตาอย่างสุดซึ้งออกมาจากจิตจากใจให้ด้วยไม่เบียดเบียนตนเองให้ด้วยเคารพบูชาถึงพระคุณเจ้าถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงรัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำดังนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาทำดีแล้วได้มาถวายผ้าไตรดีแล้วก็จงครองไตรแห่งทานศีลภาวนาให้ได้ในจิตในใจรวมเป็นหนึ่งถึงพระคุณเจ้าผู้รับผ้าไตรพระคุณเจ้าก็จะไปครองสมาธิปัญญาศีลนี้คือไตรของพระคุณเจ้าต่างคนต่างครองไตรที่ได้รับถวายความเจริญก็จะเกิดขึ้นทั้งโยมผู้ถวายทั้งปฏิคาหกผู้รับทานอานิสงส์ที่เกิดถึงองค์พระศาสดาก็จะนำท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความตั้งมั่นมุ่งมั่นในการสร้างบุญและก็บารมีสิ่งนี้แหละจะเป็นดั่งแสงสว่างนำทางท่านทั้งหลายไม่ว่าจะไปไหนในทิศทั้งสี่ทำการสิ่งใด ความเจริญพินโยรุ่งเรืองสำเร็จย่อมเกิดขึ้นแก่ท่านจึงขออนุโมทนาในทุกๆบุญทุกๆบารมีพระคุณเจ้าขอเป็นตัวแทนแห่งสงฆ์รับความประสงค์จากท่านทั้งหลายน้อมส่งถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆบุญทุกๆกิริยาอาการอันเป็นบุญกุศลตั้งนะโมหนึ่งจบไหว้พระหนึ่งครั้งกราบพระหนึ่งครั้งถวายทานก็มากมายทั้งหมดทั้งปวงนี้พระคุณเจ้าเป็นสักขีพยานในการทำบุญน้อมส่งถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายเกิดเพียรด้วยกุศลดังความปรารถนาด้วยความสุขและความเจริญสำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรมจงเพียรเกิดแก่ทุกท่านทุกตนทุกคนในปัจจุบันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ